คำเตือน สูตรหวยนี้เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยและหวยอื่นๆเท่านั้น มิได้สนับสนุนการเล่นการพนันแต่เป็นอย่างใด โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ดูคลิปและติดตามเจ๊หมวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องสูตรหวยเจ๊หมวยอีกเช่นเคยนะคะ ยังไงยังไงเจ๊หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊หมวยด้วยนะ และขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเจ๊หมวยจะมาให้สูตรหวยลาวพัฒนาค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรหาตัวเด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางหรือหาช่องทางการซื้อนะคะ สามารถทักหาเจ๊หมวยมาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทย หวยลาว หวยฮานอยนะคะ เจ๊หมวยจะมีเจาะไว้ให้ในกลุ่มเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากจะทักมา สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊หมวยจะปักลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจ๊หมวยก็ได้ยกสถิติย้อนหลังของหวยลาวพัฒนามาให้ทุกคนได้ดูกันเป็นแนวทาง ตั้งแต่งวดวันที่ 29 กันยายนจนถึงงวดวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางว่าจะเข้ากี่งวดและจะหลุดกี่งวด สูตรนี้จะน่าตามไหมหรือไม่น่าตามนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบเจ๊หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หมวยด้วยนะคะ เรามาเริ่มคำนวณสูตรกันเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เจ๊หมวยจะใช้เป็นหลัก 10 บวกกับหลักร้อยนะคะ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วให้นำไปบวกกับหลักแสนนะคะ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ได้ผลเท่าไหร่แล้วให้นำไปบวก 1 นะคะ แบบนี้นะคะ 1 บวก 0 ได้ 1 1 บวก 4 นะคะ ได้ 5 นะคะ 1 บวก 0 ได้ 1 นะคะ แล้วนำไปบวกกับ 4 นะคะ 1 บวก 4 ได้ 5 นะคะ แล้วนำมาบวกเพิ่มอีก 1 แต้มก็คือ 1 ก็คือ 5 บวก 1 แล้วได้ 6 นะคะ ก็คือเพิ่ม 1 แต้มนั่นเองค่ะ 5 และ 6 ก็คือเลขเด่นของเรานะคะ เห็นไหมคะ 6 ค่ะ เข้าไปที่ 6 นะคะ เข้าไปที่ 6 บนค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะไปต่องวดต่อไปเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ6บวก8ค่ะ6บวก8ได้14นะคะ6บวก8ได้14เลขหลังตัวเดียวของ14ก็คือ4นั่นเองค่ะ4ให้นำไปบวกกับ7ค่ะ4บวก7ได้11นะคะเลขหลังตัวเดียวของ11ก็คือ1นั่นเองนะคะ1บวกเพิ่มขึ้นอีก1แต้มก็คือ2ค่ะ1และ2คือเลขเด่นนะคะเราจะไปดูกันนะคะว่าตัวเด่น2ตัวนี้นะคะ1และ2จะเข้าไปตัวไหนนะคะเข้าไปที่2ค่ะ2บนนะคะ ต่อเลยนะคะ6บวก2ค่ะ6บวก2ได้8นะคะ8ค่ะ นำไปบวกกับ9นะคะ9บวก8ได้17นะคะเลขหลังตัวเดียวของ17ก็คือ7นั่นเองค่ะ7บวกเพิ่มขึ้นอีกแน่7บวกเพิ่มขึ้นอีก1แต้มนะคะก็คือได้8นะคะ7และ8นะคะเข้าไปที่7 7นะคะ บนค่ะ เข้าไปที่7บนนะคะ ต่อเลยนะคะ9บวก7ค่ะ9บวก7ได้16เลขหลังตัวเดียวของ16ก็คือ6ค่ะ6บวก1นะคะได้7ค่ะ7บวกเพิ่มอีก1แต้มก็คือได้8นะคะเข้าไปที่8ล่างค่ะ8บวก0ได้8ค่ะ8บวก0ได้8นะคะ8บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้9ค่ะ เข้าไปที่9ล่างค่ะ ต่อเลยนะคะ6บวก2ได้8ค่ะ8บวก8นะคะได้16เลขหลังตัวเดียวของ16ก็คือ6นั่นเองนะคะ6บวกเพิ่มขึ้นอีก1แต้มได้7ค่ะ เข้าไปที่6บนล่างเลยนะคะ เข้าไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ2บวก0ได้2ค่ะ2บวก2นะคะได้4ค่ะ4บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้5นะคะเข้าไปที่4บนค่ะ ต่อเลยนะคะ2บวก4นะคะได้6ค่ะ6บวก1ได้7นะคะ7บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้8ค่ะ7และ8นะคะเข้าไปที่7ค่ะ บนนะคะ ต่อเลยนะคะ7บวก2ได้9ค่ะ9บวก8นะคะได้17เลขหลังตัวเดียวของ17ก็คือ7นั่นเองนะคะ7บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้8นะคะเข้าไปที่7ค่ะ บนนะคะ ต่อเลยนะคะ0บวก0ได้0 0บวก4นะคะ0บวก4ได้4ค่ะบวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้5นะคะ4และ5เข้าไปที่4ล่างค่ะ เข้าไปที่4ล่างนะคะต่อเลยนะคะ8บวก4นะคะ8บวก4ได้12เลขหลังตัวเดียวของ12ก็คือ2 2นำไปบวก4ได้เท่ากับ6ค่ะ6บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้7นะคะ6และ7นะคะ6และ7อ่ะงวดนี้หลุดค่ะ งวดนี้หลุดไม่เป็นไรนะคะเราไปดูงวดต่อไปกันเลยนะคะ8บวก4ได้12ค่ะเลขหลังตัวเดียวของ12ก็คือ2นะคะ2บวก0ค่ะ0บวก2ได้เท่ากับ2นะคะ2บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้3ค่ะ2และ3นะคะเข้าไปที่2บนล่างค่ะ เข้าไปที่2บนล่างเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ9บวก2อ่ะ2บวก2ต่อเลยนะคะ2บวก2ค่ะได้4 4บวก1อ่ะ4บวก0ค่ะ4บวก0ได้4นะคะ4บวก1ได้5นะคะ4และ5คือเลขเด็ดนะคะเข้าไปที่4บนค่ะ ต่อเลยนะคะ9บวก2ได้11เลขหลังตัวเดียวของ11ก็คือ1 1นำไปบวกกับ8นะคะ8บวก1ได้เท่ากับ9ค่ะ9บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้10เลขหลังตัวเดียวของ10ก็คือ0นะคะ1และ0ค่ะเข้าไปที่9และ0ค่ะเข้าไปที่0บนค่ะ เห็นไหมคะสถิติถือว่าเดินดีมากนะคะสถิติถือว่าเดินดีมาก16งวดนะคะไม่หลุด สถิติถือว่าเดินดีมากเลยนะคะสถิติถือว่าเดินดีระยะยาวเลยนะคะ16งวดหลุดแค่1งวดเองนะคะใครชอบสูตรนี้ก็ตามนะคะใครไม่ชอบสูตรนี้ก็ผ่านได้เลยนะคะ ใครชอบสูตรนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เจ๊หมวยด้วยนะคะ และใครอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะทักหาเจ๊หมวยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทยหวยลาวหวยฮานอยเจ๊หมวยจะมีเจาะไว้ให้ในกลุ่มเรียบร้อยเลยนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาหรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลย ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาหาเจ๊หมวยหรือไม่ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะต่อเลยนะคะ4บวก0ได้4ค่ะ4บวก7ค่ะ4บวก7ได้11เลขหลังตัวเดียวของ11ก็คือ1 1บวกเพิ่มขึ้นอีก2ได้2อ่ะ4อ่ะ ขอให้ค่ะ4บวก4บวก7ได้11เลขหลังตัวเดียวของ11ก็คือ1 1บวก1ได้2นะคะ1และ2ของเรานะคะเข้าไปที่ 2 และ 1 เข้าไปบนล่างเลยนะคะ งวดนี้ ต่อไปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ2บวก2ได้4ค่ะ4นำไปบวกกับ1ได้เท่ากับ5นะคะ5บวกเพิ่มขึ้นอีก1ได้6 5และ6คือตัวเด่นของเรานะคะ เราจะมารอลุ้นกันนะคะว่า5และ6ของเรานะคะ ตัวเด่น5และ6ของเราจะเข้าในผลของหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่6พฤศจิกายนไหมนะคะ เรามารอลุ้นดูผลของลาวพัฒนางวดวันที่6พฤศจิกายนนะคะ ว่าจะเข้าตัวเด่น5และ6ของเราไหมนะคะ เรามารอลุ้นดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เจ๊หมวยถือว่าเดินดีมากๆเลยนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หมวยด้วยนะคะ และสำหรับกลุ่มแนวทางหรือว่าช่องทางการซื้อนะคะ สามารถทักหาเจ๊หมวยได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊หมวยจะปักลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจ๊หมวยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ